ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นายท่านเพิ่งกลั่นแกล้งเว้ย ฉันไม่ได้กังวล คนขับรถมีเทคนิคการขับที่เก่งจริงๆ เขาสามารถขับรถเข้าไปในซอยที่แคบขนาดนี้ได้ เนื่องจากตรอกนี้ค่อนข้างแคบ จึงสามารถขับรถผ่านได้ที่ละคันเท่านั้น อย่างไรก็ตามรถยังคงวิ่งด้วยความเร็วอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าหากใครไม่มีฝีมือในการขับรถพวกเขาจะไม่กล้าขับผ่านที่นี่ด้วยความเร็วขนาดนี้อย่างแน่นอน แต่ทว่าขณะที่พวกเขาขับรถเข้าไปในตรอกดังกล่าว บุคคลที่ติดตามพวกเขามาตลอดก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างสมบูรณ์ โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นการปิดช่องทางการล่าถอยของคู่ต่อสู้ ฉันจะดูแลผู้ที่ติดตามเธอมาเอง จะยายหวินเชิงรับรองกับเจียนอีหลิง ไม่ต้องรีบ เจียนอีหลิงตอบ แล้วรถที่เจียนอีหลิงนั่งอยู่ก็จอดนิ่ง เมื่อเจียนอีหลิงมองออกไปนอกหน้าต่างรถหลายคันของตระกูลจำก็ได้จอดอยู่ข้างๆ และทั้งหมดก็คือบอดี้การ์ดของตระกูลจำที่ได้จอดรถรอมาสักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งตอนนี้รถที่ติดตามเจียนอีหลิงก็เริ่มสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ทว่าตอนนี้พวกเขาไม่มีทางให้หลบหนี ซึ่งในตรอกแคบๆเช่นนี้รถของพวกเขาไม่สามารถเลี้ยวกลับได้เลย หลายคนจึงรีบลงจากรถแล้วทิ้งรถเพื่อทำการหลบหนี แต่ทว่าเพียงไม่กี่ก้าวผู้คนจำนวนมากก็สามารถหยุดพวกเขาได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีทางหนีและทำได้เพียงยกมือยอมแพ้เท่านั้น ดูเหมือนว่าระบบจะประเมินพวกเขาสูงเกินไปนี่ถือว่าเป็นดัชนีอันตรายระดับสามจริงๆงั้นเหรอ ในทางตรงกันข้ามเว่ยรุ่ยยังคงรอข่าวจากลูกน้องของเขาอย่างใจจดใจจ่อ ครั้งนี้เขาได้ส่งรถตามเจียนอีหลิงทั้งหมดสามคัน ตรงกันข้ามเจียนอีหลิงมีบอดี้การ์ดที่เป็นผู้หญิงอยู่เพียงสองคนเท่านั้น ดังนั้นนี่จึงไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาที่จะรับมือกับฝ่ายตรงข้าม หากว่าเว่ยรุ่ยจับตัวเจียนอีหลิงได้เขาก็คิดจะใช้ยาบางอย่างกับเธอและหลังจากนั้นก็จะส่งเจียนอีหลิงไปที่เตียงของฉันชวน ยังไงซะเจียนอีหลิงก็เป็นผู้หญิงในตอนแรกเธออาจจะไม่เชื่อฟังแต่ถ้าหากฉันชวนได้ใช้เวลาร่วมกับเธอก็จะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เธอเชื่องและเชื่อฟังเขาได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นเว่ยจีรุ่ยจึงรออยู่ในรถแต่ทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะกระจกรถ เว่ยจีรี่เลื่อนกระจกรถลงมาจึงทำให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างๆรถของเขา ในขณะที่เว่ยรุ่ยกาลังเลื่อนกระจกลงจู่ๆชายคนนั้นก็เอื้อมมือเข้าไปเปิดประตูรถอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นก็ลากเว่ยฉีรุ่ยออกมาจากรถทันที หลังจากที่เว่ยจีรุ่ยถูกลากลงจากรถแล้วเขาก็เห็นจำหวินเชิงยืนอยู่ข้างหลังชายคนนั้น เขาไม่สามารถบอกได้ว่าจำหวินเชิงกำลังยิ้มให้เขาอยู่หรือไม่ แต่ทว่าดวงตาที่จ้องมองมาที่เขาเป็นแววตาที่ดูถูกเหยียดหยามเป็นอย่างมาก จ๋ายอเว่ยจีรุ่ยคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะตัดสินใจเปลี่ยนคำพูดนายท่านนายท่านเชิงคุณต้องการอะไรจากผมงั้นเหรอ ไม่มีอะไรมากฉันแค่อยากไปชกมวยกับแกก็เท่านั้น นายท่านเชิงคงล้อเล่นแน่ๆทั้งๆที่คุณสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วผมจะกล้าชกกับคุณได้ยังไง อืมแกกล้าทำอะไรหลายๆอย่างแถมยังกล้าลงมือกับคนที่ฉันห่วงใยและด้วยเหตุผลนี้ฉันจึงให้โอกาสแกได้ทำบางสิ่ง หลังจากพูดจบใจหวินเชิงก็สั่งให้คนของเขาลากเว่ยรุยเข้าไปในรถ และรถก็ขับไปจนถึงค่ายมวย เว่ยฉีรุ่ยถูกลากลงจากรถไปที่โรงยิมมวยจากนั้นเขาก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นอุปกรณ์ชกมวยแล้วถูกผลักขึ้นไปบนสังเวียน จำหวินเชิงยืนอยู่ตรงข้ามเว่ยรุ่ยถึงแม้ว่าจะมีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าแต่ดวงตาของเขาช่างเย็นชาเหลือเกิน นายท่านเชิงผมเหวี่ยงหมัดใส่คุณไม่ได้คุณอย่าทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องยากสำหรับผมเลย หยุดเสแสรั้งพูดตรงๆด้วยฝีมือการแสดงในตอนนี้แกสมควรได้รับรางวัลออสการ์เป็นรูปปั้นตุ๊กตาทองค่าเสียจริง ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรและยิ่งไปกว่านั้นผมไม่มีเวลาที่จะชกมวยอยู่ที่นี่บริษัทของผมกำลังเผชิญกับหลายสิ่งหลายอย่างและคุณก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุด ออ่างไม้ไต่คูมาม้าแกกล้าแต่ต้องคนที่อยู่ในใจของฉันเพราะฉะนั้นแกควรคาดหวังถึงผลลัพธ์นี้เช่นเดียวกัน ใจหวินเชิงชกเก่งและคล่องแคล่วมากเขาพุ่งไปตรงหน้าแล้วชกหน้าเว่ยรุ่ยอย่างเต็มแรง เว่ยจีรี่ถูกชกและล้มลงกับพื้นอย่างหมดสภาพ ความเจ็บปวดทำให้เขาเอามือทั้งสองลูบหัวตามสัญชาตญาณ หมัดของจำหวินเชิงแรงขนาดนี้ได้ยังไง เขาป่วยหนักไม่ใช่เหรอ ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองนายท่านเพิ่งกลั่นแกล้งเว่ยจีรุ่ย สาม เว่ยฉีรี่นอนอยู่บนพื้นครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพยายามลุกขึ้นในที่สุด ในขณะที่เขาเดินเซไปเซมาหมัดอีกหมัดก็เข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว คราวนี้ชกเข้าที่หน้าท้องอย่างเต็มแรง เว่ยจีรุ่ยกรีดร้องอย่างเงียบๆด้วยความเจ็บปวด แต่ทว่าก่อนที่เขาจะฟื้นตัวก็มีหมัดอีกหมัดชกเข้าที่ใบหน้าของเขาอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เว่ยรุ่ยล้มลงกับพื้นอีกครั้ง เจ็บ เขารู้สึกเจ็บที่ศีรษะใบหน้าและบริเวณท้อง นายท่านเชิงไม่ไม่มีอีกแล้วเว่ยรุ่ยร้องอย่างยากลำบากเขาพยายามขอร้องใจหวินเชิงให้หยุด โอ้นั่นเป็นเพียงไม่กี่หมัดเท่านั้นมันก็มากเกินไปสำหรับแกที่จะรับมือแล้วงั้นเหรอแต่ว่าเมื่อกี้นี้แกคิดที่จะแทงมีดเข้าที่หัวใจของฉัน นายท่านนายท่านเชิงกำลังพูดถึงเรื่องอะไรคุณต้องเข้าใจอะไรผิดไปอย่างแน่นอนเว่ยจีรุ่ยพยายามอธิบายอย่างสิ้นหวัง จำหวินเชิงเหยียบบนท้องของเว่ยก่อนที่จะพูดว่าฉันจะให้โอกาสแกคิดทบทวนคำพูดใหม่อีกครั้ง เว่ยรุ่ยกำลังพูดถึงความเข้าใจผิดในเวลานี้ซึ่งเขาดูถูกความฉลาดของจำหวินเชิงไปงั้นเหรอ หานหมิงอาเตือนจากนอกสังเวียนนายท่านเชิงอย่าลงมือกับเขามากเกินไปฉันกลัวว่ากระดูกของมิสเตอร์เวยอาจจะรับแรงของนายไม่ไหว แรงกระทึบของจำหวินเชิงอาจทำให้ซี่โครงของเว่ยรุ่ยหักได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องกังวลฉันไม่ได้ใช้แรงลงไปทั้งหมด จำหวินเชิงไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเว่ยรุ่ย ใบหน้าของเว่ยรุ่ยบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดนั่นไม่ใช่แรงทั้งหมดงั้นเหรอแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากจำหวินเพิ่งใช้กำลังทั้งหมดของเขาจริงๆนายท่านเชิงอย่าตีผมอีกผมผมผมทนไม่ไหวแล้วเว่ยรุ่ยอ้อนวอนขอความเมตตา โอ้ตอนนี้รู้แล้วเหรอว่าแกไม่สามารถรับมือกับอะไรบางอย่างนี้ได้แต่ฉันเห็นว่าแกทำสิ่งที่ไม่ควรทำมากมายจำหวินเชิงหัวเราะก่อนจะวางเท้าลงบนใบหน้าของเว่ยรุ่ย ในขณะนั้นเว่ยฉีรุ่ยรู้สึกเจ็บปวดและอับอายเป็นอย่างมากจำหวินเชิงแกไม่ควรทำแบบนี้มันจะมากเกินไปแล้ว เว่ยรุ่ยฉันไม่ได้คิดที่จะจัดการกับแกในตอนนี้แต่ว่าแกกลับลงมือทำร้ายอีหลิง ดังนั้นเป็นตัวแกเองที่บังคับให้ฉันต้องจัดการกับแก เว่ยรุ่ยรู้มากเกินไปแล้วตอนนี้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเปลี่ยนมาลงมือกับเจียนอีหลิง ซึ่งก่อนหน้านี้เว่ยรุ่ยได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างอยู่เบื้องหลังในโลกธุรกิจเขาต้องการยืนหยัดต่อต้านตระกูลจำมาตลอด แต่ทว่าจำหวินเชิงเพียงแค่วางแผนสิ่งต่างๆเท่านั้น ซึ่งจำหวินเชิงไม่เคยลงมือจัดการกับเว่ยจีรุ่ยแม้แต่ครั้งเดียว จำหวินซึ่งเป็นคนโหดเหี้ยมแต่เขาก็มีหลักการเหมือนกันจำหวินเพิ่งจะเคารพซึ่งกันและกันและจะลงมือจัดการก็ต่อเมื่อมีใครสักคนคิดที่จะต่อต้านเขา ในเวลานี้เจียนอีหลิงถูกพาตัวมาที่โรงยิมมวย สวัสดีพี่สะใภ้เธอก็มาที่นี่ด้วยงั้นเหรอหานหมิงอัวทักทายเจียนอีหลิงด้วยรอยยิ้ม เมื่อได้ยินเสียงของหานหมิงวี่จยายหวินเชิงก็หยุดทันที จากนั้นเขาก็ถอดนวมชกมวยออกแล้วกระโดดลงจากสังเวียน เขาเดินไปที่เจียนอีหลิงแล้วถามว่าเธอต้องการกอดไหม บ่อยครั้งผู้คนต้องการกอดเมื่อรู้สึกกังวลและหวาดกลัว เหงื่อออกเจียนอีหลิงตอบด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา อาเธอรังเกียจฉันงั้นเหรอ ไม่ได้รังเกียจ อืมถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วเธอจะกอดฉันไหม เมื่อได้ยินดังนั้นเจียนอีหลิงก็ก้มหน้าลงเธอไม่กล้าตอบคำถามของใจหวินเชิง มีใครบางคนอยู่ข้างๆเธอและมันน่าอายเกินไปที่จะพูดอะไรออกมาในตอนนี้ หานหมิงอัวแซงทำเป็นไม่ได้อยู่ที่นี่ไม่เห็นและไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น เมื่อจำหวินเพิ่งเห็นแก้มของเจียนอีหลิงแดงเขาก็เลยเอื้อมมือไปลูบแก้มของเธอทันที อาแฮมหานหมิงไอออกมาเบาๆ เขาก็ไม่อยากรบกวนการแสดงความรักระหว่างนายท่านเชิงและเจียนอีหลิงแต่ทว่ายังมีคนนอนหมดสภาพอยู่บนเวทีมวยอีกหนึ่งชีวิต พวกเขาทั้งคู่สามารถทำสิ่งนี้ต่อได้หลังจากจัดการกับบุคคลนั้นแล้ว เจียนอีหลิงมองไปที่เว่ยฉีรุ่ยที่ยังคงนอนหอบหายใจอยู่บนเวที หานหมิงอาถามเจียนอีหลิงพี่สะใภ้เธออยากลองชกมวยบ้างไหม หลังจากไปเที่ยวด้วยกันสองสามครั้งหานหมิงอาก็พบว่าเจียนอีหลิงสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเขาจึงต้องการให้เจียนอีหลิงลองชกมวยดูบ้าง ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสามพี่สะใภ้โหดเหี้ยม ดังนั้นเขาจึงตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็นพี่สะใภ้ชกมวยมาก ไม่รู้ว่ามันจะสยดสยองมากขนาดไหน แต่ทว่าเจียนอีหลิงกลับส่ายหน้า เธอปฏิเสธทุกอย่างที่อาจจะทำร้ายมือของตัวเองได้ รอฉันอยู่ตรงนี้หลังจากที่จัดการเรื่องนี้เสร็จแล้วฉันจะไปอาบน้ำให้หอมตลบอบอวนเลยทีเดียว อือเจียนอีหลิงตอบในขณะที่เธอก้มหน้าตามลงไปอีก ทำไมเขาเอาแต่พูดถึงเรื่องนี้ล่ะ น่าอายจัง จากนั้นจำหวินเชิงก็กลับเข้าสู่สังเวียน และเมื่อเห็นจำหวินเชิงสวมนวมอีกครั้ง เว่ยฉีก็สะดุ้งในขณะที่เขาค่อยๆลุกขึ้น จากนั้นเขาก็จ้องไปที่จำหวินเชิงและพูดด้วยน้ำเสียงโกรธจัด จำหวินเชิงเป็นอะไรไป ถ้าหากแกไม่ฆ่าฉันวันนี้ฉันจะกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอน เว่ยรุ่ยไม่แซงทำเป็นเชื่อฟังอีกต่อไปเขารู้ว่าจำหวินเชิงไม่กล้าฆ่าเขาเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากเขาถูกฆ่าขึ้นมาจริงๆจำหวินเชิงก็จะต้องชดใช้ด้วยชีวิต และด้วยเหตุนี้ตราบใดที่เขาสามารถรอดชีวิตไปได้เขาก็จะมีโอกาสตอบแทนความอัปยศอดสูที่ตัวเองได้รับในวันนี้อย่างแน่นอน การแสดงออกของอีกฝ่ายทำให้จำหวินเชิงเห็นเป็นเรื่องขบขันในขณะที่เขาพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันไม่ต้องการให้มือของฉันสกปรก จากนั้นเจียนอีหลิงก็พูดกับเว่ยรุ่ยว่าระวังให้ดีไม่งั้นนายจะถูกทุบตีจนตายอย่างแน่นอน แต่ทว่าเว่ยฉีรี่ไม่กลัวคำพูดของเจียนอีหลิงถูกทุบตีจนตายงั้นเหรอถ้ามันเลยสิเจียนอีหลิงและเธอควรอยู่ภายใต้การคุ้มครองของจำหวินเชิงให้ดีถ้าไม่อย่างนั้น ในอนาคตเธอจะต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน หลังจากนั้นเว่ยรุ่ยก็หันหน้ามาตะโกนใส่ใจหวินเชิงแกควรจับตาดูคู่หมั้นของแกให้ดีบางทีสักวันหนึ่งแกอาจจะไม่ได้เห็นเธออีกต่อไปในทางกลับกันอาจจะเห็นร่างที่ไร้ลมหายใจแทนก็ได้ ในขณะที่เว่ยฉีรุ่ยพูดจบเขาก็ได้รับหมัดจากจำหวินเชิงทันทีซึ่งความแรงของหมัดได้เหวี่ยงเขาไปที่ด้านข้างของเวทีและเว่ยจีรุ่ยทำได้เพียงยึดรั้วเชือกและยืนหอบหายใจอย่างหนักหน่วงเท่านั้น เว่ยจีรุ่ยยังคงพูดต่อไปแต่ทว่าค่าพูดของเขายังไม่มีค่าไหนที่ไม่ได้ตอบรับด้วยหมัดของจำหวินเชิงแม้แต่คำเดียว หยุดทะเลาะกันได้แล้วเจียนอีหลิงร้องออกมาพาเขาไปรักษาบาดแผล เมื่อหานหมิงอะได้ยินคำเหล่านี้เขาก็คิดว่าพี่สะใภ้ค่อนข้างใจอ่อน แต่ทว่าเขาไม่แปลกใจเลยก็เพราะเธอยังเด็กอยู่และอาจจะไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ฉันมียาอยู่ในกระเป๋าใช้ยาในขวดสีแดง เจียนอีหลิงพูดกับบอดี้การ์ดหญิงที่ติดตามเธอมา บอดี้การ์ดหญิงเดินไปหยิบขวดยาสีแดงในกระเป๋าของเจียนอีหลิงทันที ขวดยานี้ไม่มีฉลากยิ่งไปกว่านั้นมันไม่มีวันที่ผลิตและข้อมูลการขายใดๆทั้งสิ้น มันเป็นแค่ขวดพลาสติกสีแดงธรรมดาแต่ว่ามีกระดาษติดอยู่ที่ข้างขวดบนแผ่นกระดาษแผ่นนั้นมีข้อมูลและสัญลักษณ์ทางเคมีเขียนไว้ด้วยมือเท่านั้น จำหวินเชิงได้ยินเจียนอีหลิงบอกให้หยุดทะเลาะกันเขาก็หยุดทันที จากนั้นบอดี้การ์ดหญิงก็ทำการทานยาลงบนบาดแผลของเว่ยรุ่ย อา ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องที่บีบหัวใจของเว่ยฉีรุ่ยก็ดังขึ้น ทันทีที่ยาถูกทาลงบนบาดแผลของเว่ยรุ่ยเขาก็กรีดร้องออกมาราวกับถูกฆ่า หานมิงอ้วตกตะลึงทำไมยานี้ถึงได้ดูเจ็บปวดมากกว่าการถูกชกต่อยเมื่อกี้นี้อีกเล่า พี่สะใภ้เขาจะไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายหรอกยานี้มีไว้สำหรับรักษาบาดแผลมันจะช่วยให้แผลของเขาหายดี เจียนอี้หลิงอธิบาย จริงเหรอ หานมิงอาถามด้วยเหตุผลบางอย่างเขารู้สึกว่ายาขวดนั้นร้ายกาจยิ่งกว่ายาพิษ คงจะคล้ายๆกับการโรยเกลือบนแผลสดประมาณนี้ใช่ไหม จำหวินเชิงไม่คาดคิดมาก่อนเช่นเดียวกันเขาจึงถามเจียนอีหลิงว่าทำไมเธอถึงทำยาขึ้นมาล่ะ จำหวินเพิ่งรู้ว่ามีโอกาสสูงที่เจียนอีหลิงจะทำขวดยานี้ขึ้นมา และยิ่งไปกว่านั้นน่าจะเป็นยาที่ใช้รักษาบาดแผลจริงๆ แต่ทว่าฤทธิ์ของยาดูค่อนข้างจะสุดขีดมันดูเจ็บปวดยิ่งกว่าการโรยเกลือหรือเทแอลกอฮอล์ลงบนบาดแผลเสียด้วยซ้ำ การจัดการกับคนเลวสิ่งนี้มีประโยชน์ เจียนอีหลิงตอบ เตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์แบบนี้เป็นพิเศษอย่างนั้นเหรอ อื้อ ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ถ้านายไม่ดูแลตัวเอง มันก็จะถูกใช้กับนาย เมื่อได้ยินดังนั้นจำหวินเชิงก็ค่อนข้างโล่งใจ โชคดีที่ยานี้ไม่ได้เตรียมไว้สำหรับเขา ไม่อย่างนั้นเขาจะกลัวมากถ้าเขาได้รับบาดเจ็บ อืมแต่ถ้านายไม่ดูแลตัวเองมันก็จะถูกใช้กับนายเหมือนกัน เจียนอีหลิงกล่าวเสริมขึ้นมา แค่แค่กอจำหวินเชิงปิดปากแล้วไอเพื่อปิดบังความคิดในใจของเขา เมื่อหานหมิงอะได้ยินอย่างนี้เขาก็ประทับใจเจียนอีหลิงอีกครั้ง พี่สะใภ้เขาช่างโหดเหี้ยม เธอรู้ว่านายท่านเชิงไม่ชอบดูแลร่างกายตัวเอง ดังนั้นเธอจึงสร้างยานี้ขึ้นมาสำหรับจำหวินเชิงโดยเฉพาะ ตอนแรกเขารู้สึกว่าพี่สะใภ้เป็นคนใจอ่อน แต่ตอนนี้หานหมิงอวีกลับรู้สึกว่าเขาช่างไร้เดียงสาเหลือเกิน เสียงกรีดร้องของเว่ยจีรุ่ยยังคงดังต่อไปและทุกเสียงกรีดร้องทำให้ดูเหมือนมีคนกำลังถูกฆ่าตายทั้งเป็น ผ่านไปห้านาทีบาดแผลของเว่ยรุ่ยก็ได้รับการรักษา จำหวินเชิงและเจียนอีหลิงเดินไปที่เว่ยรุ่ยในขณะที่เขากำลังนอนหงายอยู่บนโซฟา ใบหน้าเว่ยรุ่ยขาวซีดไร้สีเลือดแม้แต่ริมฝีปากก็ยังดูขาวจนน่ากลัว ยิ่งไปกว่านั้นเหงื่อเย็นๆปกคลุมอยู่บนหน้าผากซึ่งแสดงให้เห็นว่าเว่ยรุ่ยได้รับความเจ็บปวดมากแค่ไหนในตอนนี้ เมื่อจ่ายหวินเชิงและเจียนอีหลิงเข้าใกล้เว่ยฉีรุ่ยเขาก็ไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะพูดออกมาสักคำและด้วยเหตุนี้จำหวินเชิงจึงสั่งคนของเขาว่าส่งมิสเตอร์เว่ยกลับบ้านฉันหวังว่ามิสเตอร์เว่ยจะออกกำลังกายให้มากกว่านี้ในอนาคตฉันหวังว่าจะได้ชกมวยกับแกอีกครั้ง จากนั้นเว่ยจีรุ่ยก็ถูกนำตัวออกจากโรงยิมมวย เมื่อเว่ยรุ่ยถูกส่งถึงบ้านเขาก็ใช้เวลาทั้งบ่ายเป็นอัมพาตอนนอนอยู่บนเตียงและค่อยๆฟื้นตัวในตอนกลางคืน ในตอนที่เข้าห้องน้ำไปส่องกระจกเขาก็ไม่เห็นแม้แต่รอยช้ำบนใบหน้าของเขาสักจุดเดียว ราวกับว่าเขาไม่ได้ถูกทุบตีมาก่อน แต่ทว่าเมื่อเขากดลงบนบริเวณที่จำหวินเชิงต่อยเขาเขาก็ยังรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด มากกว่าความเจ็บปวดที่เกิดจากบาดแผลนี้แต่เขาโกรธมากจนหัวใจตับปอดและไตของเขาก็เจ็บปวดไปหมด อย่างไรก็ตามในเวลานี้คณะกรรมการได้โทรมาหาเขาแล้วบอกว่าบริษัทอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายซึ่งพวกเขาขอให้ช่วยคิดหาวิธีแก้ไขอย่างเร่งรวด แต่ทว่าเขาจะทำอะไรได้อีกงั้นเหรอ เขาลองทำทุกอย่างที่คิดออกแล้วอีกทั้งยังพยายามหาเส้นทางการประชาสัมพันธ์ทั้งหมดที่สามารถทำได้ อาให้ตายเถอะจำหวินเชิงเจียนอีลิงตอนนี้เว่ยรุ่ยทำได้เพียงนั่งสาปแช่งทั้งคู่เท่านั้น ในเวลาต่อมาเลขาของเว่ยจีรี่ได้โทรมาบอกเขาว่าท่านค่ะ ซี อี โอ ของบริษัทหวนเหยี่ยวเทคโนโลยีต้องการพบท่านค่ะ หวนเหยี่ยวเทคโนโลยี บริษัทที่สร้างเกม Search Invasion งั้นหรือ บอกเขาว่าตอนนี้ฉันอยู่บ้านแล้วเธอก็ส่งที่อยู่ของฉันให้เขาไปและขอให้เขามาที่บ้านของฉันแทน นี่ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเว่ยฉีรุ่ย ไม่นานเว่ยรุ่ยก็ได้พบกับ ซี อี โอ ของบริษัทหวนเหยี่ยวเทคโนโลยี สวัสดี ซี อี โอ เจียนเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้พบคุณเว่ยจีรุ่ยกล่าวทักทายอย่างสุภาพ อ๋อคุณก็รู้ว่านามสกุลของผมคือเจียนแต่ทำไมดูเหมือนจะไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างผมกับเจียนอีหลิงล่ะ เจียนหยุนเฉิงสวมสูทสีดำเขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักและมีสีหน้าจริงจังราวกับว่าหมอกสีดำได้ปกคลุมอยู่ในดวงตาของเขา เมื่อได้ยินคำเหล่านี้เว่ยฉีรุ่ยก็หยุดชะงักชั่วคราว เจียนอีหลิง หนึ่งในสองชื่อที่เขาไม่อยากได้ยินก็คือเจียนอีหลิง เธอเป็นสมาชิกในครอบครัวของคุณงั้นเหรอเว่ยจีรุ่ยถามขึ้นในขณะที่เขามองไปที่โปรไฟล์ของเจียนหยุนเฉิงสั้นๆซึ่งก่อนที่เจียนหยุนเฉิงจะมาถึงเขารู้แค่ชื่อเท่านั้น แล้วเขาจะไปรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างเจี้ยนหยุนเฉิงและเจียนอีหลิงได้อย่างไรกัน เธอเป็นน้องสาวของผมเอง เว่ยชีรี่ลุกขึ้นยืนและพูดว่าออกไปซะที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ แต่ทว่าเจียนหยุนเฉิงเพียงแค่นั่งอยู่เฉยๆซึ่งเขาไม่มีความคิดที่จะจากไปแต่อย่างใด ผมก็ไม่อยากเจอคุณเป็นพิเศษเหมือนกันแต่ว่าน้องสาวอยากให้ผมทำแบบนี้เจียนหยุนเฉิงพูด เจียนอีหลิงฮีเว่ยรุ่ยหัวเราะออกมาด้วยความโมโหและโกรธจัด ตระกูลเจียนยินดีที่จะซื้อหุ้นของเว่ยกรุ๊ปเจียนหยุนเฉิงกล่าวต่อ คุณกำลังฝันไปหรือเปล่า ตอนที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าช่วยฉันด้วยเสียวหลังฉันถูกมสยฝานตามตื้อ มิสเตอร์เว่ยคุณสามารถปฏิเสธข้อเสนอของผมได้ในตอนนี้แต่ว่าผมแค่แจ้งให้คุณทราบเกี่ยวกับตัวเลือกนี้เท่านั้นหากคุณต้องการรับข้อเสนอของผมในอีกไม่กี่วันข้างหน้า คุณสามารถติดต่อผมได้ทันที จากนั้นเจียนหยุนเฉิงก็วางนามบัตรลงบนโต๊ะ เว่ยชีหยิบนามบัตรขึ้นมาก่อนที่จะฉีกมันทิ้งทันที หยุดฝันซะเว่ยกรุ๊ปจะต้องไม่ถูกใครครอบครองถึงแม้ว่าพวกเราจะขายกิจการจริงแต่ต้องไม่ใช่ตระกูลเจียนอย่างแน่นอน เจียนหยุนเฉิงไม่แปลกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าเท่าไรนัก เขาคาดไว้แล้วว่าจะมีปฏิกิริยาแบบนี้จากเว่ยจีรี่ ผมหวังว่าคณะกรรมการของเว่ยกรุ๊ปจะมีความคิดเห็นแบบเดียวกับคุณเจียนหยุนเฉิงตอบซึ่งคำพูดของเขาเยือกเย็นและมีความมั่นใจอย่างมาก คุณต้องกำลังฝันอยู่แน่ๆ อ้ออ่างไม้ไต่คูมาม้าเราจะได้เห็นกันเจียนหยุนเฉิงตอบและยิ่งไปกว่านั้นแม้ว่าสิ่งนี้จะเป็นความฝันแต่มันคือความฝันของน้องสาวเพราะฉะนั้นผมจะทำความฝันของเธอให้เป็นจริงให้ได้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์นั้นที่เจียนอีหลังต้องการอะไรบางอย่างจากเจียนหยุนเฉิง ถ้าอย่างนั้นก็จงฝันกับน้องสาวต่อไปเพราะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเว่ยกรุ๊ปทั้งนั้นเว่ยฉีรุ่ยคำรามขึ้นอย่างโกรธจัด เมื่อได้ยินดังนั้นเจียนหยุนเฉิงก็ลุกขึ้นและยึดชุดสูทของตัวเองให้เรียบ จากนั้นเขาก็วางนามบัตรอีกใบลงบนโต๊ะอย่างใจเย็นก่อนที่จะหันหลังเดินจากไป บัดซบเว่ยรุ่ยสาปแช่งเจียนหยุนเฉิงในขณะที่เขาจากไปตระกูลเจียนช่างไร้ยางอายพวกมันคิดว่ามันเป็นใครถึงคิดที่จะซื้อเว่ยกรุ๊ปของฉันเจ้าพวกไม่เจียมเนื้อเจียมตัว เฉินยฝานช่วงนี้ยุ่งมากเพราะเธอกำลังยุ่งกับการไล่ตามเจียนอี้เฉิน เฉินอยู่ฝานทำแบบนี้ทุกครั้งที่เธอชอบใครสักคนซึ่งเธอจะตรงไปตรงมาและกระตือรือร้นในไขว่คว้าหาความรักของเธออย่างมาก ตอนแรกเจียนอี้เฉินไม่ได้จริงจังกับเธอแต่ทว่าเมื่อเขาพบว่าฉันอยู่ฝานเริ่มจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ตระหนักถึงความจริงของเรื่องนี้ขึ้นมา เจียนอี้เฉินดึงแขนพี่ชายในขณะที่เขาร้องขอความช่วยเหลือพี่ชายได้โปรดช่วยผมด้วยถ้าพี่ไม่ช่วยผมเกียรติยศของพี่จะหายไป ระวังคำพูดของนายด้วย เจียนอี้เหิงกำลังอ่านนิตยสารอยู่เมื่อต้องเผชิญกับคำวิงวอนขอความช่วยเหลือจากน้องชายซึ่งเจียนอี้เหิงไม่แม้แต่จะสบกับดวงตาคู่นั้นแม้แต่น้อย โอเคถ้าอย่างนั้นความบริสุทธิ์ของผมจะหมดไป ยังมีอยู่อีกงั้นเหรอ พี่ชายพี่เป็นพี่ชายแท้ๆของผมจริงๆงั้นเหรอ ฉันรู้สึกคันมากเจียนอี้เพิ่งดูเย็นชาและไม่สนใจต่อคำขอร้องของน้องชายตัวเองแม้แต่น้อย โทษพี่ครับผมยอมโดนพี่ทุบตีซะยังดีกว่าผมไม่อยากถูกมิสยูฝานลากไปมาอย่างนี้ นายไม่อยากสู้กับฉันชวนงั้นเหรอถ้าได้แต่งงานกับมิตรยูฝานแล้วล่ะก็ นายก็จะสามารถสู้กับฉันชวนแบบเปิดเผยได้ แต่ผมต้องเรียกเขาว่าพี่ถ้าเป็นอย่างนั้นผมจะเสียเปรียบเจียนอี้เฉินตอบอาลืมไปซะเถอะผมจะไปขอความช่วยเหลือจากเสี่ยวหลิงและเสี่ยวหลิงจะต้องช่วยผมอย่างแน่นอน เนื่องจากพี่ชายปฏิเสธที่จะช่วยเขาเจียนอี้เฉินจึงตัดสินใจหันไปขอความช่วยเหลือจากเจียนอี้หลิงแทน เดี๋ยวก่อนเจียนอี้เพิ่งเรียกในขณะที่เจียนอี้เฉินกำลังรีบวิ่งไปที่ประตู เจียนอี้ฉันคิดว่าพี่ชายเปลี่ยนใจแต่ทว่ากลับได้ยินเจียนอี้เพิ่งพูดว่าฉันจะไปกับนายด้วย และด้วยเหตุนี้เจียนอี้เพิ่งจึงไปกับเจียนอี้เฉิน ตอนนี้เจียนอีหลิงกำลังทำอาหารอยู่ในครัวและเมื่อเปิดประตูออกมาเธอก็ยังสวมผ้ากันเปื้อนลายกระต่ายอยู่ เสี่ยวหลิงเธอต้องช่วยฉันแต่ถ้าเธอไม่ช่วยเกียรติยศของฉันจะหายไปเจียนอี้เฉินร้องลั่นทันทีที่เห็นเจียนอีหลิง เจียนอีหลิงมองเจียนอี้เฉินด้วยสีหน้างุนงง จากนั้นเจียนอี้เฉินก็เริ่มอธิบายสถานการณ์ฉินยฝานมาสารภาพรักกับฉันเธอเอาแต่ชวนฉันไปเที่ยวซึ่งฉันไม่เคยถูกรังควานและถูกไล่ตามแบบนี้มาก่อน ข้างหลังเจียนอี้เฉินเจียนอี้เหิงพูดด้วยน้ำเสียงที่เยือกเย็นและมั่นคงมีผู้ชายหลายคนเคยชวนนายออกไปข้างนอกไม่ใช่หรือไง ย้อนกลับไปเมื่อเจียนอี้เฉินแกล้งทำเป็นเป็นผู้หญิง แต่นั่นมันแตกต่างออกไป ตอนนั้นผมแค่ล้อเล่นเฉยๆผมไม่ได้จริงจังกับมันสักหน่อยเจียนอี้เฉินพิมพ์ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้